ตอนนี้ครูก็มีคอร์สออนไลน์ออกมาจำหน่ายแล้วนะครับ หากใครสนใจนี้ก็ติดต่อผ่าน Line ID ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็คอร์สของออนไลน์ของครูนี่ก็ราคาเข้าถึงได้สบายไม่ยากนะครับ แล้วก็มีบริการหลังบ้านที่ช่วยเหลือดูแลนะครับ ผู้ที่เรียนนะครับ ช่วยเหลือดูแลนะครับ แล้วก็ โรงเรียนก็โรงเรียนเพียงครั้งเดียวนะครับ ไม่จำเป็นต้องจ่าย 6 เดือน 3 เดือน 10 เดือนอะไรเงี้ยไม่ต้องนะครับ หากใครสนใจนะครับ มีคอร์สให้เลือกเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็น reading การแปลแบบหัด grammar ต่างๆนะครับ ก็ติดต่อผ่าน Line ID ตรงนี้ได้ครับครูวสันต์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
สองช่วงตอนนะครับ ช่วงตอนแรกเฉลยอย่างนี้ก่อนนะครับคำว่าเคยเนี่ย นะครับ อย่างเช่น อันนี้มันมีเคยและเคยชินไม่เหมือนกันนะ พูดถึงมิติเคยก่อน เคยในภาษาอังกฤษเนี่ยจะต้องใช้ used to คำนี้แปลว่าเคยอย่างเช่น เขาเคยกับการตื่นเช้าอันก่อนเคยก่อนนะ เดี๋ยวมันมีเคยชินด้วยนะครับ ก็คือถ้าไม่รู้เพศให้เป็นเพศชายจึงใช้คำว่า he เคยเฉยๆ เคยนี่ต้องแปลว่า เคยนี่คือจบแล้วนะครับ ไม่เกิดอีกแล้ว แต่ถ้าเคยชินคือให้ความหมายว่า อดีตทำปัจจุบันก็ยังทำอยู่ คือเคยชินนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเขาเคย he used to มันจะคู่กันเนี่ยแปลว่าเคยนะครับ หลัง used to หลัง to เนี่ยนะครับ ห้ามเติม ed es ing เติมอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะครับ จะมาเติม s ธรรมดาอะไรอย่างงี้ไม่ได้เลยนะครับ จึงเป็น he used to ก็ต้องเป็นคำว่า wake up wake up เนี่ยแปลว่าตื่นนอนนะครับ wake up early คือตื่นนอนแต่เช้า สรุปคำนี้จึงแปลว่าเคย ให้ความหมายว่าปัจจุบันนั้น ไม่ได้ทำแล้วนะครับ แต่ถ้าประเด็นเคยชินอดีตทำปัจจุบันทำเราพูดถึงประเด็นคำว่าอะไรนะ เคยก่อน เดี๋ยวไปดูเคยชินครับ ประเด็นแรกเราเคยไปแล้ว ประเด็นที่ 2 คืออะไรนะ เคยชิน นะครับ อันนี้เราก็รู้อยู่ว่ามี 2 ประโยคนะครับ ก็คือสมัยที่จะอยู่ตรงกลางนะครับ สมัยที่ก็คือเมื่อนั่นแหละ when นะครับ เขา เคยชินนะครับกับเนี่ยมันจะรวบก็หากันนะครับ การตื่นนะครับ การตื่น แล้วก็เช้าสมัยที่เขาอยู่กับแล้วก็พวกเรานะครับฉะนั้นเรามีตัวที่เชื่อมอยู่ก็คือสมัยที่ภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะซีเรียสที่กริยานะครับ ถ้ามันมีตัวเชื่อมคือเคยชินเนี่ยนะครับ สมัยที่อยู่กับเราแปลว่า กล่าวถึงอดีตนั่นเอง ฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นอดีต และตรงนี้ต้องเป็นอดีตต้อง สมมาตรเท่ากันนะครับแสดงว่าเขานี่ไม่รู้เพศก็ให้เป็นเพศชายคือ he คำว่าเคยชินในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ต้องใช้ is หรือ am หรือ are ถ้าพูดถึงอดีต อันนี้ปัจจุบันนะครับ ถ้าพูดถึงอดีตต้องเป็น was หรือ were นะครับ แล้วก็ตามด้วย used to นะครับ หลัง to เนี่ยห้ามเติม ed es ing แต่กรณีเคยชินเนี่ยให้ตามด้วย ing ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นกรณีศึกษายกเว้นที่ต้องระวัง เขาสมมติอันนี้เป็นอดีตนะ เพราะเคยชินสมัยที่แปลว่ามันจบไปแล้ว อดีตกับอดีตเขาเคยชินตัวนี้ he ต้องคู่กับ was นะครับ he ต้องคู่กับ was นะ ถ้าเป็นอดีต ถ้าเป็นปัจจุบันต้องเป็น he is อันนี้เราเป็นอดีตเนาะ จึงเป็น he was อย่างนี้นะครับ ได้เสร็จ ตัวนี้ไปแล้วนะก้อนนี้ เราเอา used to ก้อนต่อไปมาใส่เขาเคยชิน use แล้วก็ to นะครับ ถ้า used to อยู่หลัง is am are was were แบบนี้นะ แบบนี้นะ ตรงนี้ต้องเติม ing มันจะกลายแปลว่า wake จึงเป็นคำว่า waking up early นี่แหละคำนี้แหละจะแปลว่า เคยชิน ซึ่งต้องระวังให้ดีนะครับ แต่นี้เราก็เชื่อมนะครับ เชื่อมสมัยอ่ะ สมัยก็คือคำว่า when นั่นแหละแปลว่าเมื่อ นี่แหละคือสมัย ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับ เพราะมันใช้ในการเชื่อมประโยค ตรงนี้เป็นอดีตแล้ว ข้างหลัง when เป็นอีกประโยคหนึ่งต้องเป็นอดีตสมัยที่เขาผู้ชายตัวเล็กนะครับ เพราะมันอยู่หลัง when อยู่กับก็คือ stay นะครับ stay เติม ed เพราะตรงนี้มันเป็นอดีตมันต้องสมมาตรเท่ากัน อยู่กับก็คือ stay with นะครับ หลังไอ้คำว่า with เนี่ย หลังคำว่าในนอกล่างบนอะไรพวกนี้นะครับ จะต้องเป็นกรรม ประธานคือเรา เจ้าของคือ our ของเรา กรรมคือ us ฉะนั้นจึงเป็น with us อย่างนี้ที่ถูกต้องครับ สรุปแล้วก็คือเคยชิน จะต้องใช้คำว่า used to ตรงนี้แหละ แต่ซ้อนอยู่หลัง is am are ถ้าเป็นอดีตก็ was were แล้วหลัง to ให้เติม ing แต่ถ้าเคยเฉยๆก็คือ used to อย่างเช่น I used to come here คำนี้จะแปลว่าเคย ซึ่งปัจจุบันนั้นน่ะได้เลิกไปแล้ว แต่ถ้าเคยชินเนี่ยยังไม่เลิกนั่นเองครับครูวสันต์ครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดี